ไปโจ้แล้วจ้าหน่อย ลงจากเฮือน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ เอามาจ้าหน่อยไปถิ่มแน่ โจมไปจูดแน่ กำลังกวักมือไวๆ สงสัยตอนนี้กำลังมีผู้เสียอกเสียใจอยู่เด้อค่ะเด้อ สิบอกเด้อค่ะเด้อ มีคนฝันเห็นเกี่ยวกับสาวเจ้ยสองคนเนาะค่ะ ทวดเกิ่มกับน้องสาวตาโดยเนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่ <laughs> เลขออกแล้วเว้าจะได้ก็ได้ดอกเนาะค่ะเนาะ สวัสดีครับผม กมลสังสอน ถืกเลขบ่ค่ะ ผู้ใดถืกเลขแน่ <laughs> บ่ด่าดอกเขาว่า เห็นบ่ บ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อ มีคนฝันเห็นเกี่ยวกับสาวเจ้ยสองคนเนาะค่ะเนาะ ฝันว่าสาวเจ้ยแต่งงานใหม่ แล้วก็ฝันว่าสาวเจ้ยไปตะเลิดตะเลย โบกมือบายบาย เลขข้างล่างออก 64 เด้อค่ะเด้อ ข้างล่าง ข้างล่างออก 64 เป็นจังไดเอื้อยเอ้ยจ๋า คนแน่ก็ฮ้องไห้ แน่ก็ฮ้องไห้ ข้างบนออกอีหยังก่อนเนอะ ฮะ เมื่อกี้ข่อยบอกอ่ะ อีหยัง 628 ข้างบนออก 628 เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณเจ้ย รวยๆ ค่ะคุณเจ้ย
รวยยังรวยบ่
บ่รวยเด้อค่ะเด้อ
เออ
สาวเจ้ยว่าสิบ่อยากซื้อก็ร้อย ร้อยเสือบ้านเลขที่เจ้าของอยู่ มีคนฝันพ้อเนาะค่ะเนาะ ฝันเห็นสาวเจ้ยเนาะค่ะ สาวเจ้ยก็ซื้อเอาแต่ 16 สาวเจ้ยบ่ซื้อเอา 64 ซ้ำ ถูกกินอีกแล้ว บน 628 ล่าง 64 เขาว่า ไม่ถูกเลย น้องตุ่นว่า ยายดม ยาดมเด้อ <laughs> โอ้ย ดีจ้า เกือบถูก ถืกกินเด้อจ้างวดนี้ แงวแงวแงบไปตามๆ กันเด้อค่ะเด้อ บ้านเลขที่สาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะ นี่บ่เซ็นเซอร์แล้ว เออ ถูกกินจ้า
ไม่มีดวง
บ่มีดวงดอก ต้องไปหาขุดหาโจกแหละ หมู่เฮาจังสิได้กินได้อยากเนาะค่ะ เนาะ
กะซื้อแต่ 16 นะ
แม่จะไม่กล้าคุณ อุ้ย บัดออกมาละเพิ่นก็เว้าได้เนาะ อาน้อยไม่ซื้อหกละจ้า บ่ได้เคยซื้อวิ่งเด้อค่ะ แก้ตัวใหม่วันที่ 1 จื่อแล้วค่ะ คือสิจื่อแล้วแหละค่ะ
มาโจมไปอีก พาไปโจม
น้อย โอ้ กวักมือท้าทายเลยติ ขึ้นรถเลย เดี๋ยวไปถิ่มโคขยะ ไปบ่ สวัสดีจ้า โอ้ย ถืกกินจ้า โอ้ยนอ โอ้ย สวัสดีครับ เขาว่าบ่ถูก บ่ถูกเจ้ย คุณนางบัวโสดเพิ่นว่า ยานิสรา เดี๋ยวโทรหาพ่อให้ อ๋อ ซื้อ 27 ตัวละ 300 ออก 28 พี่เคิงมันซื้อ 27 เล่นหวยถ้าบ่เฮงจริง ก็บ่ถูกเขาหรอก แมนแมน น้ำตาจะไหล 555 นิว กะเล่าบอกให้สองงวดเนอะแม่นเขาบอกให้สองงวดแล้วอันนี้เนาะ ก็คุ้มซื้อ815 555น้องตุนว่ะ ถือกินจ้าพี่เจยเหงื่อบ่ออกบ่ได้ตั้งดอกอีหลีแหละ จ้าหน่อยระวังโดนอุ้มเด้อเขาว่า จ้าหน่อย
บ่ค่ะไม่เสือตัวนี้นะ
เอา มาสิพาอุ้มอาจารย์หน่อยเด้อค่ะ เด้อสิอุ้มเอาไปถิ่มเลย มานั่งถาอาจารย์หน่อยล่ะสิอุ้มไปถิ่ม
กูบ่อุ้มดอกกูสิแก้วอาจารย์
สิไปลักหามอาหน่อยไปปล่อยโคกเด้อเขาว่า ตาโดยอย่าเผือได้เด้อคันเจ้าลบมาบ่เห็นลูกเจ้านี่แสดงว่าเขาไปผาดถิ่มแล้วแหละ ว่าแล้วว่าแล้ว เอาอีกเอาอีกบ่จือเด้อเขาว่าอย่างจือก็จือ14 15มื้อเท่านั้นแหละ โอ้ยฉันเจอก็ซื้อแต่16บ้านเลขที่เจ้าของเด้อค่ะเด้อบ้านเลขที่เจ้าของ164หึ ก็เลยลองซื้อเบิ่ง
นี่นี่ของสาวเจยนี่
ซื้อตัว เขาฝันเห็นสาวเจยแต่งงานใหม่แล้วก็ฝันเห็น
อุ่น
สาวเจยไปเรื่อยๆโบกมือบายบาย
มาโจ้มาหน่อยเท้า
ตาทองมามามา ตาทองมามาโจ้มาหน่อยเนี่ยไว้
ไปไปไปเท้า
พี่เจ้ยติดตามพี่มานานนะ ชอบมากพี่ตลกดีดูจริงใจด้วยหนูเป็นคนประโคนชัยจ้า ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ เด้อ เฮาสิมาโจมาหน่อยไปถิ่มเนาะค่ะเนาะหมดแรงเลยหวยออกแล้ว โอ้ยอย่าว่าแต่น้องตูนเถอะค่ะ พี่ก็เบิดแห้งมื้อแรงที่กินข้าวอีหยังพากันแกะปลากระป๋อง ตอนนี้ปล่อยคลิปไปแล้วปล่อยคลิปไอ้เพิ่นพากันไปกินอาหารทะเลกินของสูงอยู่ผ้านี่กำลังสิมาทักทายไลฟ์สดกันเนาะเนาะค่ะเนาะมาทักทายไลฟ์สดกันก่อนมา <laughs> บ่แม่นว่ามาสับเติมหรอก
นี่
มาสมนำนาเขาจะ <laughs> อีหยังของผู้ใด
ที่สำคัญของมึง
นะ
ของมึงยังกลัวไหนอยู่ของมึง480
ที่ปาก เอาหน่อยนั่งรถรอบบ้าน เอาไปฝากถิ่ม
เอาหนังสติ๊ก
สวัสดีทีมงานสายฮาเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ค่อยเอาใหม่ ไม่เป็นไรจ้าอาน้อยเขาว่า
เออ
โอ้ย อีตาโดย อีตาโดยค้าง400เขาว่า <laughs> คักเลย เย็นนี้คงได้กินน้ำพริกปลาร้าไข่เนตัวน้ำพริกปลาร้ากินง่ายของข้อดีกินกับไข่ต้มเด้อค่ะเด้อ เอาไว้งวดหน้าเนาะอย่าเสียใจเด้อทุกคนเขาว่า ขอทำใจ15วัน16เล่นอีกเขาว่า ค่ะค่ะค่ะโอ้ยเนาะ โอ้ยเหลืออกเหลือใจหลายๆดี อันซื้อแต่16บัตร64ผัดบ่ซื้อซื้อตั้งต้นละ30พู้นแล้วเพิ่น บ่ถือจ่อยตีเอาอีกเอาอีกมือใหม่ก็ยังเพิ่นว่าโอ้ยเนาะตาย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 
บ่เข็ดติบ่เข็ดติว่าซั่นนะ
อาจารย์พอใจค่ะเขาถือใจว่าสิได้อันนี้ยังวะมื้อแลงกินข้าวกันหยัง บ่มี กินกับเกลือ
บ่แม่นบ่ถือก็บ่มีแล้ว
เออ ว่าสิได้ปากเหลื่อมนำแน่ก็บ่ได้เหลื่อมนำเลยเว้ยโอ้ยงวดหน้าเอาอีกคือเก่า ฮ่าฮ่าเขาว่าสวัสดีจ้าเอื้อยเจ้ยสวัสดีจ้าทีมงานอดกินหมูทะเลย
จะต้องมาปีนเนาะ
เพิ่นบอกไว้บางอย่างดีว่าไว้บางอย่างดีว่ามื้ออื่นสิพาตาทองกินก้อยอีตาโดยกินเนื้อเพิ่นว่า โอ้ยงวดหน้ายังมีอีกเนาะสู่ต่อพวกเฮาฮ่าฮ่าเขาว่าถูกหวยเป็นเรื่องแปลกหวยแดกเป็นเรื่องธรรมดาฮ่าฮ่าป้านาเพิ่นว่าคุณป้าต้มโพยหวยกินกะข้าวแล้วมื้อนี้เพิ่นว่าเอื้อแม่นแม่
เอื้อบ่ได้หน่อย
อาน้อย เอาของพอสูไปปิ้งปนใส่บักพริกหลายๆไดเอาเบิ่งเออว่าสั่งกาไปต้มสดน้ำเด้อเฮ้ย เออ นั่นแหละกูอยากขาอาจารย์เด้ มือแรงบ่ต้องทาแป้งนะเปลืองแป้งบ่ต้องทาเลยสิบอกให้
ใกล้ยามีบ่ต่อเลยหน่อย
เฮ้ยเปลืองแป้งซื่อๆอาบน้ำก็บ่ต้องถูสบู่ให้เด้อตาดูถูดีหลายมันน่ะนี่ อาจารย์งวดหน้าเอาใหม่เด้อจ้าเขาว่าพอแล้วค่ะพอแล้วเด้อค่ะ สาวเจยเลขออกหยัง ข้างบนออก628ข้างล่างออก64เนาะค่ะเนาะไปแย่ไข่มดแดงต่อโอ้ยจะเอาตาโดยไปปล่อยไว้อยู่ข้างมดแดงอีกเลยนี่โอ้ยเป็นถือใจแสบตาเลยเหงื่อไหลเข้าตาบ่ต้องเสียใจจ้าหน่อยงวดหน้านอนฝันละบอกไม่จ้าเขาว่าอาหน่อยก็ถือใจคักเพิ่นหัวเราะบักคักเลยเพิ่นว่าฮ่าฮ่าสู้ๆจ้าครั้งต่อไปยังมีอาจารย์ต้มใส่มาม่าเด้อโอ้ยนะต้มใส่มาม่าเด้ออีพอเออต้มแล้วเอาไปเฮ็ดปลาแดกก็ได้ตัว วันที่ 1เอาใหม่ค่ะจำไว้ว่าถ้าเฮายังเล่นเฮาก็ยังมีโอกาสค่ะเพิ่นว่าพูดแล้วอย่าส่งเสียงเด้อจ้าหน่อย บีบไข่เด้อเขาว่า สวัสดีน้องเจ้ยคนสวย สวัสดีค่ะบ่เป็นหยังดอก มีแปดอยู่จ้าสาวเจ้ยแปดอยู่ติแปดตัวเดียวกูรู้คันแม่นผู้ใดวิ่งอะกาหน่อยบอก158เนาะบ้านเลขที่สาวเจ้ย164หักอาหน่อย อารมณ์ดีค่ะเขาว่า เออบ่เป็นหยังดอกจ้าอาจารย์น้อย มีอีกหลายงวดอยู่เขาว่าเออน่ะเออ อาจารย์หน่อยให้ถูกตัว18มาหลายเลยเขาว่า ข้อยได้ยินในสามรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งสุดท้ายบ่ 154บ่ โอ้ย ข้อยว่า 15มาล่ะ อาจสิมีติดมา คันบ่สองโตท้ายกะสิสามโต เลขอันนี้เนาะ ว่าซั่นกะสองโต รางวัลที่ 1 สาวเจ้ยคาดหวังไว้ได้ ฟังอยู่เขาไลฟ์สดในไอ้หยังข่าวสดเพิ่นนั่นแหละ ลุ้นจนว่า บาดพอได้ยินนะ โตอันนี้ละ ปล่อยลอยลง โอ้ย ตาย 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 คักเลย เอาตาหน่อยไปเฮ็ดปลาแดกเขาว่า <laughs> แม่น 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 ก็ยังว่าอาบน้ำบ่ต้องทาแป้งให้แล้วเขาว่า สาวเจ้ยร้อนเปล่า ร้อนมากมายค่ะ กาลเวลา กาลเวลา ซื้อ 5885 อาจารย์หน่อยอย่าหัวเด้องวดแล้วเขาว่า เฮ้ย บ่เป็นหยัง คือการใหญ่ใจต้องถึง แม่นบ่พี่ งวดหน้าเอาใหม่ เอ้ย แม่นคักแล้ว <laughs> ยายจะไม่กล้า ยายจะไม่กล้ากะตาทองมึง เบิดอะไรตายอยากเลย พูน พูนเด้อค่ะพี่น้องเลย ว่าแต่สิได้เป่ากระสอนมื้อแลง <laughs> ว่าแต่สิได้เป่ากระบวง โอ้ เออ ไป มา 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 มาโจมเอา อยู่รถออกมา กลับหัว 2 กับ 5 ตัวเดียวกัน เอือดน่ะนะ เลขออกจะได้ก็ว่าได้เนาะ เจ้าน้อยถ้าเดินได้หล่อเด้อนี่ หล่อคือพอคนคม ประมาณคนคม อุ้ย แสบตาเด้ เอาชายเสือจะมาเซ็ดอันนี้แน่ ยายกอลิกอ เออ ถือใจ อุ่นก็ยังว่าบ้านเลขที่สาวเจ้ยพู้น อุ่น อุ่นเบิ่งใกล้ๆ พู้น พู้นเด้อค่ะเด้อ
ตาซื้อในต้นทั้งนา ซื้อใน 16 ไป 64 ไปบ่ซื้อ
เจ้าก็พาข่อยอันนี้เนาะ ยายเลิศ งวดหน้าเอาใหม่เขาว่า เอ้ยเนาะ บ่ถืกบ่เป็นหยังดอก อาน้อยเอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่เนาะล่ะ ฮักคือเก่าเขาว่า ป้าอ้อยเพิ่นว่า ประหยัดโพชัย โอ้ย สะโดยเตรียมหุงข้าวล่ะ สวัสดีค่ะตูน ภูตะวันทักน้องตูน นครปฐมฝนจะตก แบ่งมาในค่ะ บันไดฝนตก ฮ้อนฮ้อน ดีจ้าตาย น้องตูนทักตาย ดมยาไว้เด้อยาย สิเป็นลมเด้อยาย เขาว่า อย่าว่าแต่สองตายาย เราก็หมดแรงเลย บ่เป็นไรจ้า รักทีมงานทุกคนจ้า เพิ่นว่าขอบคุณมากมายค่ะ พาอาจารย์ไปนั่งรถแห่เขาว่า เอ๋ดีจ้า บ่ขึ้นเวทีบ่ ลูกอีสานพลัดถิ่น ทักเอ๋ไป บ่เป็นหยังจ้า งวดหน้าเอาใหม่จ้า เขาว่า โอ้ย เนาะ ยายเลิศ เจ้าสิไปไสนี่ จะนั่งถ่าอยู่ในซาเล้ง ยี่ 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 มานี่ ยี่ ยี่ มานี่ลูก ยี่ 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 มานี่ ยี่ มานี่ ยี่ อยากนั่งซื่อๆ นี่ ยี่ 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 โอ้ย กูอยากนั่งซื่อๆ นี่ พากูไปไสก็ไปว่ะพุ่นน่ะ ตาโดยเป็นจะได ตาโดยคือเกาหัวหยิกๆ ฮะ เป็นจะไดนี่ ยอดบักขามอ่อนก็มีนี่ คือบ่อันนี้ ฮะ เก็บต้มว่านี่ เต็มอยู่ ต้มตับ มันจะได
มันออกผิดแต่ไปกินข้าวอยู่ป่าพุ่นเด้อ
ไปกินข้าวอยู่ป่า
เออ
ผู้ใดว่าผิด
จัก
นี่แหละเพิ่นว่าซื้อหวยได้แต่กระดาษ ซื้อสาดได้นอนขี้กันเขาว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เขาว่า แม่นบ่ตาโดย เขาว่าซื้อหวยได้แต่กระดาษ ซื้อสาด
ซื้อสาดไปหยัง
ได้นอนขี้กันเขาว่า
เออ นั่นนอนขี้กันแล้วมันดี
มันบ่ฮ้อนบ่
เออ บ่
เขาบ่ฮ้อนหวยบ่
แต่นอน
ตาโดยจะสักลายอีกละตีนี่ ข่อยพาเจ้าไปกินอาหารทะเลมา แล้วเจ้ามาสักลายอีกเลยนะ
มาสักแล้ว ย้อนบ่ได้กินอีกุ้งก็เลยว่าสักลาย
โอ้ย สู้ต่อไปค่ะ งวดหน้ายังมี ตาโดยเป็นคุณพ่อที่อดทนมากมาก ขอชมเชยจ้า เห็นแล้วชื่นใจ ผีบอกหน คนบอกขึ้น เขาว่า หึ ผีบอกหน คนบอกขึ้น ยายกอลิกออารมณ์บ่จ่อย ยายจะไม่กล้ายาดมเลยบ่จ้า
ยายก็เลยก่อซื้อ ยายจะมันสิถือ ซื้อ 16 สิไปให้กลับ 64 สิไปกลับแบบไหน
เออ ซื้อแล้วบ่กลับพุ่นน่ะ
ก็นั่นว่า
หกแล้วเฮาก็ต้องซื้ออีก 64 นี่เนาะ เฮาก็ต้องเอาเลขหนึ่งใส่
มา ผมก็ฮ้อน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  ซื้อ 16 แล้วเฮาบ่ต้องเอาเลขหนึ่งใส่ โอ้ย
ก็เอา 64 ติบัดนี้
เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ
บ่ว่า
ถืก ตัด ถืกหมดมื้อเลย
คือบ่ว่าซื้อตัดหน้าตัดหลังก็บ่ว่าเนาะ โอ้ย
ถ้าซื้อแบบนี้ถืกหมดมื้อได้ ยายก็เลยก็
ถืกนี่ติ ถืกกันนี่เขาน่ะติ
ถืกกับปั้น
เออ ถืกกับปั้นล้นไผ่เขาน่ะติ ถืกกันบ่จ้า ถืกกินไปตามๆ กันค่ะ ผู้นิดา บ่ด่าดอกจ้า เพิ่นว่า พาอาน้อยเลาะอ้อมบ้านเลย หาถือแมน กลัวนี่ อีหยังเนาะ ชอบดูมาก ดูทุกวันเลย บ่ปูหยังก็ได้ดอกเนาะตาโดย <laughs> ปูสาด เราเหลือปูสาด <laughs> เตรียมหุงข้าว
หัวหน้าได้ให้บ่หัวหน้าอาจารย์น้อย
บ่ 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 พอละแหละ กกไม้กะเบิดโกนเบิดล่ะ ให้ได้เฮาก็บ่เอาละแหละ โตสิให้แปดโตได้เฮาก็บ่เอา หกโตได้เฮาก็บ่เอา ฮู้บ่ ฮู้ โตอย่ารับปากเฮาเด้อบัดนี้ โตอย่าซักชวนเฮาเด้อ อย่าซักชวนพี่ใดบัดนี้ อันนี้โตเอาไปต้มซะ น้องหล่าเอ้ย เออ นั่นแหละ ใส่รสดีจักก้อนหนึ่ง โอ้ย ไอ้คนอร์ก้อนหนึ่ง ถืกใจเพิ่น กูอยากเตะคนเด้ <laughs> เอาผัก เอาหยังล่ะเป็นผัก ฮะ ต้ม <laughs> ต้มกระดาษแล้วเอาอีหยังเป็นผัก ฮะ ใส่คนอร์น้ำก้อนหนึ่งพอดีว่าต้มซดน้ำก็พอโตตาสวดตาดูนไปเลย <laughs> บ่เด้อ เฮาบ่เอา บ่ เฮาบ่อยาก เฮาสิกินป่น <laughs> ถืกใจกูอยากเตะคนเด้ โอ้ย <laughs> น้อยถืกใจน้อยหัวเราะใหญ่เลยเขาว่า เอาว่าให้ต้มแซกเลขกินน่ะ ฮะ <laughs> อาน้อยถืกใจคักเลยค่ะพี่น้องเอ้ย กินกับเกลือนะ หุงข้าวแล้วกินกับเกลือน้ำเขาว่า <laughs> ตาทอง วันนี้ทำอะไรทานคะ จักยังบ่ทันฮู้เลย ตาโดยจะสิต้มหยัง สรุปต้มแซกเลขแม่นบ่ เออ <laughs>
เดี๋ยวอร่อย
อาน้อย อาน้อยถืกใจ ใส่ยอดบักขามหลายๆ เด้อ ตาโดยมันสิเข็ดแข้วได้ ต้มแซกเลขนั่น โอ้ย ยายจะไม่กล้าสูนคักเขาว่ะ โอ้ย มื้อนี้มาทัน FC ตาโดยค่ะ เขาว่า ขอบคุณค่ะ เอ้ย มื้อนี้จะสิเฮ็ดหยังกินดอกค่ะ รอบแรกนี่คือสิโตไผโตมัน แนม ยายกอลิก็ คือสิแนมหน้ากันบ่ติดเลยแหละ <laughs> ช่วงนี้คือสิแนมหน้ากันบ่ติดเลย
ได้เลยอาจารย์น้อย
ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเด้ออาน้อย ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันต่อไปจ้าสาวเจย ขอบคุณค่ะ
ขึ้นต้นขึ้นต้นเดียว
เออ เออ นั่นน่ะ เก็บส้มให้ลาวละนั่นนั่น เออ เก็บส้มต้มหยัง เก็บส้มต้มอึ่งติ
เอา
<laughs> อย่าอมเด้อ อย่าอมเด้อ อย่าอม อย่าอม
เห็นลูกเราได้ มึงเห็นลูกมัน
อย่า ขอยย่าน ขอยย่านยายสิ ขอยย่านยายเจ้าดีกว่า แล้วอมน้ำพูดตะโดย
เห็นลูกบ่ได้เห็นลูกมันบ่ต้องมาถือใจ
เอา ถือใจ โอ้ย หัวเราะตายละ ตาย โอ้ย โอ้ย พี่น้อย เฮ้ย กันละยันยายเลิศเราอมน้ำแหม อมน้ำมันพูดแบบว่าจะไดล่ะ มันสิทะเลินออกแขวเทิงแหม แขวเทิงยายเลิศนะแหม ยายกอลิกอแหม เออ คันร่อนออกแอวเทิงนะกะ เอ้ย อีพอ
ไปหุงข้าวกินก่อนเด้ออาจารย์หน่อยเอ้ย เป็นลูกอะไรเฮ็ดพวกเลย
หุงห่อนๆ ตาทอง ไปเยี่ยงอีหลีเนาะ เฮามื้อแลง ไปซาทั่ว เดี๋ยวกันเต็ม เขาว่าไปเยี่ยงอีหลีค่ะ เขาว่า สาวเจ้ยถูกเลขก่อ บ่ถูกค่ะ สิพาไปไส อย่าพึ่งไป ไปก็ไปพร้อมกันเลยนะ ฮะ ฮะ ไปก็ไปนำกันเลยนะ บ่เชื่อ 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 หัวแบบสะใจแฮงอ้ายน้อย เพราะว่าน้องซินดี้บอกสวัสดีค่ะ คุณยายจาเมกา เขาว่า เออ บ่ทันให้บายบาย เจ้าถูกใจหัวเราะจนแข็งไปหมดแล้ว เขาว่า
เดี๋ยวว่าเฮ็ดลูกบ่ได้ เฮ็ดเพาะดีกว่า
เออ กะยายจาเมกาแล้วก็เก็บส้มให้ตาโดยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ตาโดยแล้วต้มป่นเก็บยอดบักขามเนาะค่ะเนาะ จื่อบ่บาดนี้อาน้อย
บาดนี้หัวหน้าคันบ่ถือ
สิอีหยัง เฮ็ดอาน้อย
อาน้อยเลย
เออ สิโจมไปถิ่มบ่ งวดหน้าเอาใหม่ บ่เข็ดเขาว่า ธรรมดาค่ะ อย่าคิดหลาย มีถูกมีพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ คนค่ะ ยังคิดถึงอยู่นะ คุณดารุณี ศรีมาดา อาน้อยบอกหวยถืกบ่จ้า เพิ่งเข้ามาเบิ่งบ่จ้า ถืกเลขเดียวเลข 8 เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าน้องเจ้ยและทีมงาน สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก ยังว่า ก็ยังว่าเพิ่งเข้ามาเนาะค่ะเนาะ กะเลขล่างมันออก 64 เนาะค่ะเนาะ บางท่านบางคนก็สิเพิ่งเข้ามาใหม่ กะมีสองท่านเพิ่นฝันเกี่ยวกับสาวเจ้ยเนาะ ทวดเกิ่มเพิ่นฝันว่า สาวเจ้ยโบกมือบายบายไปทางทิศเหนือ แล้วก็ว่ามาทั่ว มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามึง เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็มาผูกแขนให้เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้น้องสาวอีตาโดยเพิ่นก็ฝันเห็นสาวเจ้ยแต่งงานใหม่โบกมือบายบายเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็บ้านเลขที่สาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะ เลขออกแล้วแล้วก็ว่าจะได้ก็ว่าได้ดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ทีมงานน่ารักทุกคนเลยค่ะ น้องเจ้ยสวย ขอบคุณมากมายค่ะ
มันว่า
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อาน้อย ทักทายจ้าสาวเจ้ย
บ้านเลขที่มึงก็ออกในอายุมึง มันก็เว้าอยู่ คนเขาฝันนั่น
เออ คนเขาฝันนั่นน่ะ
อีหนุ่ยนั่น
เออ คันบ่อายุข่อยกะ บ้านเลขที่
เขาก็ว่าอยู่ มันก็ถือพอดีเลย
บ้านเลขที่ โอ้ย ไอ้สาวเจ้ยอายุ 38 ย่าง 39 เนาะค่ะเนาะ เลขออก 628 คันคนฮู้ซื้อก็สิอันนี้อยู่ดอก แต่ว่าบ้านเลขที่ก็ 64 เนาะค่ะเนาะ ทักทายจ้า ฮัลโหล เขาว่า สวัสดีค่ะ ไฮ เขาว่า อย่าว่าอาน้อยเด้อ อย่ากอลิโก ไม่เป็นไร กำลังใจเสีย เขาว่า โอ้ ได้แนวกินละตัวนี้ ไปลักบักถั่วผู้ใหญ่ อุ้ย
ไปลักบักถั่วผู้ใหญ่
ให้แน่เนาะ ไปลักบักถั่วผู้ใหญ่มาตำส้มกินข้าวแลง งวดหน้าล่ะ อย่าเอาแป้งทาอาน้อยหลายๆ สาวเจ้ย เขาว่า โอ้ย เบิดละแหละแป้ง ตาโดยแล้วหูดมา ใส่บัตรรายได้น้อยหูดมา
ไปลักของผู้ใหญ่มีเต็มอยู่เนาะ เออ
ระวังเขาใส่ยาเบื่อหนูไว้เด้อ
นะ
เออ เลขบ่ถูกกะบ่ซีเรียส บ่ซีเรียส โอ้ย บ่ซีเรียสเลยเนาะจ้า ทีมงานทุกคนจ้า เขาว่า น้องปื๊ด น้องปื๊ด สวัสดีครับ สาวเจ้ย พ่อโดย เอาใหม่ครับ เขาว่า สวัสดีค่ะ โอ้ย บ่ซีเรียสดอกค่ะ แต่เมื่อยขาลอยๆ แน่ บ่มีแฮงสตาร์ท บ่มีแฮงฮอดสตาร์ทอีแก เดี๋ยวไปหาตาโดยใหม่ว่าเราอันนี้ได้หยังอีก
แล้วถึงน้ำ แล้วถึงน้ำ แล้วถึงน้ำ
เป็นจั่งใดอีก <laughs> เย็นบ่ หนาวบ่ เอาอีกล่ะ โอ้ย ตาโดยขาวอีกล่ะ คันมาอยู่ในฮ่ม
ขาวนะ
สวัสดีค่ะสาวเจ้ย ไม่รู้ว่าออกอะไร เพราะว่ายังไม่ได้ดูคลิปค่ะ ดูย้อนหลังค่ะ 628 บนค่ะ 64 ล่างจ้า ก็ถือข้างนอกคือ สาวเจ้ย บ่ไปเบิ่งปลาขอนนาตาโดยเนาะ จ้า คือแห้งแล้วล่ะ สู้ๆ จ้าสาวเจ้ย แม่นๆ อยู่ ผมเปิดไปนำตั้งสามชุดครับ สาวเจ้ย เบิดไปนั่งตั้งสามชุดเขาว่า ป๊าด อีพ่ออีแม่ซื้อลอตเตอรี่สุดเลยนะ แม่นๆ สิไปเบิ่งปลาขอนนาตาโดยอยู่เด้อค่ะเด้อ โอ้ย มืด มืด ว่าสิไปเบิ่งปลา ก็ว่า อิหยังอีหลีดมื้อนั้นเนาะ คืนสองคืนที่ผ่านมา ก่อนที่เขาสิฝันเห็นสาวเจ้ย สาวเจ้ยก็เลยงดออกกลางคืน งดไปทุ่งไปท่า ก็ปลานาตาโดยกะขอนเกือบเบิดละ ไปละนะยายเลิศ เสียบยากขนาดนั้นนะ มาพี่ มานั่งตากแดดเป็นหมู่ข่อยนี่ เผามา พม่า สาวเจ้ยทักทายจ้า สวัสดีค่ะ 307 ท่านกับ 66 ไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ <laughs> บ่ด่าดอก บ่ด่าดอก เขาว่าเขาเห็นสเตตัสเนาะ <laughs> ตาโดย มีกบแม่ไข่บ่มื้อนี้ ตาโดย มีกบแม่ไข่บ่มื้อนี้
มีกบหักกะสิ อันนี้บ่นี่
บ่มีกบแม่ไข่ติ บ่ชัดเสียงหายเขาว่า โอ้ อยู่ใกล้เน็ตบ่ อยู่ใกล้อินเทอร์เน็ตบ่ เจ็บแข้วปูน ทวดเพิ่นก็มาเล่น เพิ่นย่างมาถามเลขตินั่น มาเล่นนำ
เขาบอก มันบอกไหน 158
สวัสดีครับพี่เจ้ย หนุ่มตังเข้าครัวพาชิม สวัสดีจ้า 55 ดิ้งดองเขาว่า โอ้ย เจ็บแข้วก็สิทักทายไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ มาให้เว้าให้ว่ากันเพียงส่ำนี้ ทักทายเนาะว่าไผถืกบ่ถืกเนาะค่ะ ก็คือสิบ่ถืกคันว่าซื้อเลขโตเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ก็คือสิบ่ถืกไปตามๆ กันแหละค่ะ โอ้ย ขี้ร้ายโพด วันนี้ดูไลฟ์สดเป็นแล้ว ยินดีด้วยค่ะ คุณสะอาด เออ
โอดหมดทุกคน
โอดเบิดสุคนเนาะค่ะเนาะ
คนใดถืกอะ
คนใดถืกก็ยินดีนำเด้อค่ะ แสดงว่ามีโชค มีโชคมีลาภอีหลี งวดหน้าเอาใหม่เขาว่า
สาวเจ้ย สาวเจ้ยที่บ่มีดวง
ก็ข่อยบ่มีดวงดอก ก็ข่อยลองเบิ่งซื่อๆ ข่อยลองเบิ่งอายุข่อย ข่อยก็บ่ฮู้ซื้ออันนี้ปานใด สายฮาน่ารักทุกคนเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ก็สิไปแล้วไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ยายจะมีกาแล้วก็สิไป กะมาไลฟ์สดทักทายว่าผู้ใดถืกเลขบ่ถืกเลขเนาะค่ะ มาให้ทักทายกันซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะสาวเจ้ย สวัสดีค่ะ ทักทายจ้าสาวเจ้ย รองวดหน้าจ้า ป๊าด ผู้บ่าวส่ำน้อย ซุ่มกันเป็นตาม่วนเนาะ แม่นค่ะ เอื้อยเจ้ยมาเล่นอินเทอร์เน็ตค่ะ กำลังเบิ่งหนังยาว งวดหน้าเอาใหม่ ฮ่าฮ่า พ่อทองนั่งเบิดสภาพเลยครับ เขาว่า <laughs> หมดหลายร้อยเด้อเจ้ย โอ้ย สาวเจ้ยก็บ่เคยซื้อเบิ่งบัตรงวดนี้มาซื้อเบิด 400 กว่าๆ นำเด้อค่ะเด้อ
ตาทองก็หมดหลายเด้อ
กะสิอำลาพาจากไปคือกันเด้อค่ะเด้อ กะสิไปเฮ็ดภาระหน้าที่ช่วงค่ำเนาะค่ะเนาะ นั่นก็คือไปหดผัก ไปหดผักก็ปล่อยให้ตายายลาวไปเฮ็ดภารกิจ กะสิมาจบไลฟ์สดนำอาจารย์บ่หมานนี่แหละค่ะเด้อ สิให้อาจารย์ต้มแซกเล่กินนั่นแหละ เออ นั่นแหละ กะสิกินไปนำๆ กันนั่นแหละเฮ้ย เออ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาวเจ้ย หมานบ่ค่ะ บ่หมานค่ะ พ่อลูกทำกินในถิ่นไทย ยายโลด ตาทองถูกหวยบ่ บ่ค่ะ อยากดูไลฟ์สด ดูอยู่นี่ไงคะ จะไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับการติดตามรับชม อำลาพาจากไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เทื่อหน้าพ้อกันใหม่ก็จั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดี